สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้กับพ่อกับ
ยายสิทธิ์แปดหลอดค่ะพี่น้อง
ยายสิแปดหลอดค่ะกับสาวเนย
ค่ะมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่าอ่าสิมาเว้ามาคุยสู่พี่สู่น้องฟังเกี่ยวกับหมอลองหมอลำคือเก่าค่ะ
ค่ะเว้าหยังยายสีดมื้อนี้เฮา
ค่ะ เรื่อง เว้าเรื่องได้ไปบ่ได้หรอกค่ะพี่น้องนอกคือช่วงนี้คนที่มาแรงและก็ฮอตกับปังที่สุดในขณะนี้ก็นี้ว่าพ้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้อง
อีหล
เกี่ยวกับบอสีโจเฮานี่
ย่างไปใส่กระตำ
แมนคลิปนี้เฮาสิมาขอแสดงความยินดีกับบอสโจยมนินทร์ค่ะ ที่เพิ่นได้รับรางวัลค่ะ
อ๋อ ค่ะ
นี่ค่ะน้องเนย
นี่ค่ะรางวัลอันทรงเกียรติมื้อเช้าตื่นตอนเช้าบินไปอ่าบินจากขอนแก่นไปกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะเพื่อรางวัลนี้ค่ะ
บินอ่าเพื่อรางวัลนี้ค่ะ เป็นรางวัลแห่งชาติเนาะค่ะสาวเนยก็สิมาอ่านให้ฟัง
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นโพสต์เนาะบอสโจเพิ่นโพสต์ยิ่งใหญ่มากของชีวิตผม อีกหนึ่งรางวัลอันทรงเกียรติ เพราะรางวัลนี้ลงท้ายด้วยคำว่าแห่งชาติ
ค่ะ
ขอบคุณทุกการต่อสู้ของชีวิตจนมีวันนี้ครับ ขอบพระคุณพ่อแม่ของผม พี่ของผม ครอบครัวของผม ลูกทีมของผมและ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคียงข้างมาตลอด
ค่ะ
ขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่มองเห็น คิดดีทำดีสิ่งดีๆย่อมตามมา
นี่ล่ะค่ะเป็นรางวัลอันทรงเกียรติสำหรับบอสโจยมนินทร์เฮาเป็นอย่างมากค่ะพี่น้อง
แมนความเพิ่น
เพราะว่าบอกง่ายๆรางวัลนี้บ่ได้มาง่ายๆเด้ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
อ่าแห่งเป็นรางวัลแห่งชาติไหมค่ะพี่น้อง
ระดับประเทศระดับชาติ
ระดับประเทศระดับชาติไหมค่ะพี่น้องถ้าบ่มีผลงานที่ดีถ้าอ่า เขาเอิ้นว่าอีหยังล่ะมันหลายๆอย่างแม่นเทิงการบริหารเทิง
การบริหาร เพิ่นเป็น ค่ะ
หลายๆอย่างบรรจบกันค่ะ พี่น้องจังได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ค่ะ พี่น้อง
โอ
ก็เป็นที่น่ายินดีนำเพิ่นอีหลีค่ะ
้ นี่พี่น้อง
เนี่ย ว่าจังไหนอุ้ยเท่มาก
ละอ่าตารางวัลนั้นเป็นตาของกษัตริย์
เอาเอาให้พี่น้องเขาเบิ่งไกลๆแน่งามงามพี่น้องมึงแน่
ค่ะ ค่ะมันสิเป็นแบบ
โอ้ย
ของเป็นหลักอ่าสัญลักษณ์ของกษัตริย์
โอ้ยบอโจยายสิทธิ์ขอบอกว่าเจ้านี่สิอยู่ยากไปหนาเด้ข่อยว่านี่
เออแมนค่ะ
บ่ว่าจะสิเดินสิเฮ็ดอีหยังเจ้า อ่า มีใบการันตีชีวิตเจ้านี่หลายใบแล้วเด้ข่อยว่าเจ้าสิอยู่ยากไปหนาแล้วเด้นี่
อยู่อย่างเด้อย่างไปใส่เลย
อ่ามันสิดังนั่นแหมอยู่ยากแบบว่าจักหน่อยนี่เจ้าสิบ่ได้ย่างแล้วเด้นี่ข่อยว่านี่ <laughs> เออ
เออ เดี๋ยวสิฮอเอา
เป็นตาหนายินดีเนาะสาวเนย
แม่นค่ะเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดดีทำดี
ค่ะ
เพิ่นเป็นหัวหน้าทีมว่าง่ายๆเป็นผู้บริหารวงที่
ค่ะ ค่ะ
มีศักยภาพ เป็นคนที่สร้างวงสร้างคนในวงบ่ว่าสิเป็นนางเอกก้อยชลินีพระเอกวัดศิวดล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อุ๋งอิ๋งนี่ล่ะที่เขามาใหม่ๆ
ที่ที่มาแห้งในขณะนี้ค่ะ
ค่ะมาแฮงในขณะนี้ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นแม่ติ๋มผู้ใดก็ตามในวง
หลายๆเพิ่นเป็นผู้นำองค์กรที่แบบ
เพิ่น แม่นค่ะ
หนาหนายกย่องนะเอาตัวอย่างค่ะพี่น้อง เพราะว่าบอสโจยมนินทร์นี่
ค่ะ
คือบอกง่ายๆเพิ่นเออเอิ้นได้ว่าเพิ่นเป็นเจ้าพ่อยูทูบเบอร์ก็ว่าได้เนาะแล้วที่นี่ตรงนี้น่ะ
ค่ะ
คือเพิ่นบ่ได้บ่ได้ห่วงค่ะบ่ได้ห่วงได้ห้าม เพิ่นมีแต่สนับสนุนให้ลูกทีมของเพิ่นมีรายได้จากจุดนี้พร้อมเด้อค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะแม่น
เพราะว่าเพิ่นได้เอาอ่าตัวอย่างคู่เพิ่นเพิ่นว่าคู่เพิ่นนี่ก็คือ คู่เดียวกันกับหมู่เฮานี่ล่ะค่ะคู่โล่มบูรพาเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง
คู่เอ่อ คู่เดียวกันกับหมู่เฮานี่ แม่นค่ะคู่เดียวกัน
ค่ะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าอ่าจังคู่โล่มบูรพานี่ค่ะเพิ่นก็บ่ได้กักวิชาเพิ่นบ่ได้หวงค่ะเพิ่นมีตั้งแต่อ่าให้ลูกให้ลูกทีม
ค่ะ
อ่าสนับสนุนลูกทีมให้ทำในจุดนี้ค่ะบอสโจอีกเป็นอีกผู้หนึ่งที่เพิ่นได้เรียนรู้อ่าการทำยูทูบเบอร์นี่จากพ่อโล่มบูรพาของเฮาค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะแล้ว ล่าสุดสาวเนยไปเห็นเพิ่นแชร์โพสต์ของดาบสอปฐมบันเทิงศิลป์แฟนเพจ
ค่ะ
เพิ่นก็ออกมาโพสต์ทำนองว่าแบบ โซเชียลพอกับบ่ได้แข็งแรงพ่อได้โพสต์เสาแรงงูงูปลาปลาเลยอยากขอแห้งซอยแน่
ค่ะ
เอฟ ซี ขอยั่วยั่ว ได้ดีผลักดันซอยแน่ลูกๆอยู่ไสแน่แซ่ซอยแน่ประมาณนี้ล่ะค่ะเพิ่นออกมาโพสต์แล้วบอโจไปแชร์พี่น้อง
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อ่านั่นเห็นบ่
ไปแชร์มาให้กำลังใจบอกว่า ให้กำลังใจครับอีพอก็คือดาบสอนี่เพิ่นเอาง่ายๆเพิ่นบ่เก่งคือบอโจ
อ่า คือคือบอสโจค่ะ
ค่ะเพิ่น เพิ่นบ่เก่งในด้านโซเชียล
ค่ะนี่นี่ก็แสดงให้เห็นถึงถึงความมีเมตตาของบอสโจยมนินทร์อีกอย่างหนึ่งเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ ของ พี่น้องร่วมวงการหมอลำ
แม่นนี่อย่างหน่อยเพิ่นก็ฮู้ว่าบ่เอ่อเพิ่นพ่อใหญ่ดาบสอนนี่เพิ่นก็
ค่ะ
เพิ่นก็เป็นอีกหนึ่งที่อยู่ในวงการเดียวกัน
เพิ่นเป็นผู้นำวงปฐมบันเทิงศิลป์เนาะ
ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องความมีใจ
ค่ะ
อบอ้อมอารีแจแจวงการเดียวกันค่ะพี่น้องโอ้ยดีใจแน่แทนเพิ่นค่ะ
แม่น เพิ่น เพิ่นให้กำลังใจไปเหมือนเพิ่นบ่ว่าเพลงผู้ใดสิออกมาเพิ่นก็ซอยแชร์ซอยหยังลงหน้าเฟซเพิ่นเด้
แม่น ค่ะคือว่า
แม่นค่ะ
อ่าลากลาก เอฟ ซี แฟนคลับของเพิ่นคือมันแน่นเหนียวล่ะค่ะพี่น้องคือบอกง่ายๆก็แฟน
แม่น
เอฟ ซี หลายค่ะถ้าเพิ่นแชร์ออกไปนี่ก็คืออยู่ได้จังซี่แหมค่ะพี่น้อง
คนเห็นใน YouTube ก็สองล้านกว่าคนแล้วเด้
คนเห็นหลายหลายค่ะพี่น้อง
ค่ะ
โอ้
ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นมีหลักฐานที่ดีผู้ใด
ค่ะ
เพิ่นซอยแชร์ซอยผลักดันหลายๆคนแม้กระทั่งคนที่เฮ็ด YouTube จัง
ใหม่ๆจังหมู่เฮาจังซี่
เออหมู่เฮาสิเพิ่นก็แชร์เข้าไป
เพิ่นก็มีเมตตาเด้ค่ะพี่น้อง
เพิ่นแชร์ค่ะ
เพิ่นแชร์วง
บ่ว่าสิเป็นอีสานเน็ตเวิร์กอิหยังเพิ่นแชร์เข้าไปในหน้าเฟซเพิ่นให้ไปติดตาม
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่
นี่ก็เห็นได้ว่าเป็นความ อ่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเพิ่น
มีเอื้อแมนค่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะค่ะน้องเนยยายว่าเป็นตาหนายกย่องเป็นผู้นำองค์กรที่หนาสรรเสริญหนายกย่องอีกผู้หนึ่ง
เป็นตาได้รับรางวัลสมกับที่เพิ่นได้รับรางวัล
แมนค่ะบ่ได้มาโดยง่ายเด้อค่ะนี่บ่ได้มาโดยว่าอ่านหยังก่อเพิ่นเอิ้นอันหมู่เขาไปแซะเพิ่นนั่น
เออหมู่เขาไปแซว่า
เออ
ได้ได้ยอดวิวหลายก็ว่าปั่นวิวก็ว่ายิง ad
ปั่นวิว ค่ะยิ่งองค์ยิ่งแอดอีหยังคะ
เว้าไปเรื่อย
บอกไปเรื่อยเลย
เออแล้วคันเป็นจั่งซี้มันสิได้ติรางวัลน่ะคนคนที่เขาให้รางวัลเขาก็ต้องดูอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แม่นค่ะสิมาพูดว่าเพิ่นพี่แล้วแต่บ่โจเพิ่นก็ทนบ่ไหวเพิ่นก็ออกมาว่า
ค่ะ
ข้อยไปเหี่ยวใส่สงเจ้าบ่ข้อยไปเหี่ยวใส่สงหมู่เจ้าบ่มาอิจฉามาหยังคักแท
<laughs> อ่าก็เป็นตาเพิ่นไผเพิ่นว่าเด้อันอันอันสาวเนย
้ ค่ะ
แสดงว่าเจ้านั่นบ่เป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยตรงค่ะที่เจ้าออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะถ้าเจ้าได้ไปสัมผัสโตเป็นๆเออหน้าเวทีเจ้าสิได้รู้ว่าเจ้าสิฮักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สัมผัสหน้าเวที
คือกันกับหมู่เฮาค่ะ เพราะว่าบ่ว่าสิบอสโจหรือว่าเป็นอีหลาน้อยนี่น่ารักมากค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะตาฮักอีหลี
ค่ะน่ารักอีหลีค่ะ
มื้อนั้นเนาะที่ว่าไปบุกหลังหานเพิ่นไปสัมภาษณ์เพิ่นแหละค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ทีมงานยูทูบเบอร์ของลูกคู่ร่มนี่ก็เป็นสิบเป็นเจ้าพี่น้อง
ค่ะ เพิ่นก็ให้
เพิ่นเพิ่นให้เออให้นั่งเว้าแล้วเพิ่นก็มีการเอาน้ำมาเสิร์ฟมาหยังเลยเด้คือเฮาเป็นแขก
นั่งเออ เลี้ยงลูกชิ้นพร้อม
เลี้ยงลูกชิ้นแบบเยอะมาก
<laughs> ค่ะ ขอบคุณบอสโจ
ขอบคุณค่ะเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นใส่เอาง่ายๆเพิ่น
เป็นกันเอง
เป็นกันเองมากๆอ่ะ
ค่ะ นั่นล่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นจังได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี่ค่ะ พี่น้อง ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็อ่าบอกถึงเรื่องพ่อลูกเนี่ยก็เรื่องเพลงที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งออกมา cover เนาะยายสิตอนนี้นี่น้องอุ๋งอิ๋งก็แซงบอโจไปเรียบร้อยสองล้านห้าบอโจก็กำลังตามดากไปอยู่
ค่ะ ค่ะ โอ้ ย ตามกลไปอีกกะเตรียมท่องให้อีอีแบ่หน่อยเจ้าได้อหัวโจเจ้า
ค่ะเพราะว่า ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เพลงจบแบบบ่เท่เวอร์ชันอุ๋งอิ๋งที่ออกมาได้แค่สองมื้ออะ
อืม
ล้านแตกตั้งมื้อแรกแล้วตอนเนี้ยถึงจะบ่ทะลุเป้าสองล้านเก้าที่เว้าไว้แต่ก็ทะลุใจแฟนๆ
ใจ แมนค่ะ ซอยอ่าฝาก เอฟ ซี สุคนค่ะถ้าหักในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงหักจากใจอีหลีก็คอยซอยดัน
ค่ะ
ซอยเชียร์ซอยสนับสนุน
แม่นค่ะ
ให้พ่อลูกคู่นี้อยู่กับเฮาให้เพิ่นได้ผลิตผลงานออกมาสู่สายหูสายตาเฮาไปโดนๆค่ะพี่น้อง
แม่น
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงนี้ได้แค่สองสามเดือนเดือนสาวน้อยสินับเพลงที่ออกมาได้ เอ็ม วี เพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน
ถือค่ะ
เรียกเขาซาอ้ายจบแบบบ่เท่ที่ว่า
อืม ค่ะ
cover นี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็มีเพลงหลายๆเพลงที่ออกมาคือแบบผลงานเยอะมากขนาดว่าแต่เขามาอยู่
ค่ะ
แล้วแต่ละเพลงก็คือล้านอัพทุกเพลง
ค่ะ นี่แหละค่ะ เพิ่นเอิ้นว่า
ค่ะ
อ่า บุพเพสันนิวาสให้เพิ่นได้มาพ้อกันเนาะสาวเนยค่ะบ่ได้มาพ้อกันโดยง่ายเด้อค่ะอ่าเสียงดีก็น้องอุ๋งอิ๋งกันหลายค่ะ
ค่ะ แม่น
พูดถึงค่ะ
ก็มีหน้าตาแบบบ่เรื่องเสียงบ่เรื่องหน้าตาเนาะ
ค่ะ พูดถึงแต่ว่ากะ
อืม
บ่ดังซ้ำน้องอุ๋งอิ๋งเป็นอีหยังเพราะว่าก็เป็นเพราะว่าบุญวาสนาบ่สมพงษ์กันค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าบุญวาสนาสมพงษ์กันค่ะซอยดันซอยเชียร์กันค่ะ
ค่ะ
พี่น้องนี่ล่ะค่ะเพิ่นเอิ้น
แม่นค่ะ
ค่ะ สุดท้ายอย่ายายสิทธิ์แปดหลอดกับ
สาวเนย
อ่าสาวเนยกะ
ค่ะ
มาฝากให้พี่น้องแสดงความยินดีนำบอสโจเฮาในรางวัลอันทรงเกียรตินี้ค่ะพี่น้อง
รางวัลแห่งชาติอันทรงเกียรติ
ค่ะแล้วก็ซอยดันซอยเชียร์เพลง
จบแบบบ่เท
เจ็บจบ่แบบบ่เทน้ำเด้อค่ะ
ไปดันซอยกันพี่น้องไปปั่นวิวซอยกัน
ค่ะปั่นวิวซอยกันค่ะพี่น้อง
ค่ะจังใดก็ฝากไว้นำด้วยค่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายก็แค่นี้ก็น้องสาวเนยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ